ที่บอกว่าความอยากนี่มันเป็นกิเลสหรือตัณหาอะไรสักอย่าง แต่ว่าถ้าเราตั้งว่าความอยากว่าเราอยากจะจะได้มรรคผลอย่างน้อยที่สุดโสดาบันในชาติภพนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นความอยากที่เป็นของกิเลสหรืออะไรที่พระพุทธองค์ได้ได้ตรัสอะไรไว้บ้างไหมเจ้าคะ
เป็นแต่ต้องอาศัยก่อน
เป็น
พระองค์ เป็นกิเลสนะความอยากเป็นกิเลสหมดนะ แต่ต้องอาศัยตรงนี้ก่อนพระองค์เรียกว่าธรรมาราโม มีธรรมเป็นที่มายินดี ถ้าโยมไม่มีธรรมเป็นที่มายินดีโยมจะหลุดออกจากสังสารวัฏอย่างไร นะปหานาราโม มีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดี นะอัพยาปชาราโมมีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี นิปปปัญจาราโมมีการไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดี ต้องยินดีในเรื่องเหล่านี้ก่อน ธรรมะทั้งหมดเนี่ยพระศาสดาบอกถึงวิมุตติแล้วโยนทิ้งหมดนะ ธรรมะที่พระองค์สอนเนี่ยโยนทิ้งหมดเหมือนกันเปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนเรือ ที่อาศัยในการข้ามฝั่งแม่น้ำฝั่งนี้มีอันตรายฝั่งนี้ปลอดภัย ก็ต้องใช้เรือแพข้ามฝั่งไปเธอต้องรวบรวมหญ้าและไม้แห้งแล้วเพียรไปด้วยมือและเท้าทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นเมื่อถึงฝั่งโน้นแล้วเนี่ย พระองค์ถามสาวกว่าเธอจะแบกเรือแบกแพขึ้นบนหัวทูลบนบ่าไปด้วยไหมไม่มีใครทำ ทำยังไงกับเรือบอกก็โยนทิ้งไว้ตรงนั้นเหมือนกันถึงวิมุตติแล้วธรรมะทั้งหมดโยนทิ้ง นะอาศัยเป็นเพียงเครื่องให้ถึงที่หมายเท่านั้น วันหลังไปถามต่อที่วัด <laughs>